ดูมิสเตอรี่
Mystery Studio
โอ
เดี๋ยวเจอสตูดิโออะไรวะ
มันมีแค่เนี้ยนะไอพีเซน
Mystery
เพลสินจำสแกร์ไหม
What the Scooby Doo Going up to
ไม่ดูพวก
โอ้โห
มี jump scare นะครับ
คนจริงเขา ปิดเสียงเกม
มี jump scare
อิด
แล้วทำไมเรายัง
เฮ้ย
ไม่โหลดเลยอ่ะ
เกมผีที่มีไฟฉายคือเกมที่ดีที่สุดเลยไอ้นี่
ไม่ได้ถ้ามันปิดได้ดีนะ
อิด
มันไม่มีอ่ะ
ก็นี่ไงมันเป็นไฟฉายแบบ
พูดแหลกจังวะ
มันเปิดแล้ว
ส่องออกจากมาจากตาเราไง
เฮ้ยอะไร
สักครู่นะครับแหลกชิป
นับเนื้อเรื่อง
เห็นไหม เนี่ยไอ้ไกด์เนี่ยไอ้หัวกล่องของมันอ่ะมันมีตรงกลางอ่ะมันส่องแสงออกมาเว้ยเห็นป่ะ
แป๊บหนึ่งนะ มัน
เฮ้ย Who is imposter Who is sus
มีชิ่ง
เมื่อกี้มันขึ้นมาบนหน้าจอกูอ่ะที่มัน Twin Service
ทวีไลเฟิล
โบนัสเช็ดชู่
เขาทำอะไรอ่ะ
<laughs> ลูลูกา
ไอ้เคน
นิดนึงเธอขอเราเป็นนิดนึง
ไม่กระตุกเลย ไม่นะ มาเฮโรคาวาอี้ฉันเจอค้อน
ไม่รู้แต่ไม่รู้อ่ะ ของเรามันรู้สึกเองหรือเปล่าแต่รู้สึกมันมีนิดหน่อยที่มันกระตุกอ่ะ
อ่ะกูปรับเต็มเลยกูยังไม่กระตุกเลยเนี่ยไอ้กูยังไม่
เหมือนกัน
ฉันเจอค้อน
ปกติ
ไปงัดกัน
แล้วก็ปรับเต็ม
กูคิดไปเองวะ
นายคิดไปเองนะ
ไม่สิอาจจะกระตุกก็ได้นะ เกมอาจจะ
ไม่เห็นกระตุกเลย อ่ะกระจอกไอ้
มึงคิดดูดีไหน
อ่ะ แล้วกระตุก
ฮัลโหล I ride the train
เกมไม่ที่ อะไร
ผมชอบรถไฟ
ซัมซุงมือถือขอซัมซุงมือถืออันนี้ไม่ใช่ซัมซุงเล่นนะครับไม่ได้ใช้คอมเลย
ขอบครับมึงพูดอยู่
สมแล้วที่เป็น Snapdragon 265มันมีที่ไหน
เฮ้ย
นี่แหละ
ไม่
ไม่กัด
ไอ้เหี้ยแล้วเราเอาเข้ามาทางประตูแล้วมึงก็โดนมาจากหลังคาเนี่ย
ตัวซ้อนกัน
นัด
หน้าที่บูชาซาตานบูชาซาตาน
ไอ้เหี้ย ตกไปโอ๊ตไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> จำศพสีชมพูเลยไอ้ยมีเสียงแมลงวันด้วยได้ยินไหม
เปิดล็อกเกอร์ได้ไหมวะ
อาราลาฝีไฟ
มันก็ไม่เชิงแหลกนะมันแบบเหมือนแอบหน่วงไม่รู้อาจจะเป็นที่ระบบเกมนะ
เสียงเด็กน้อยมันดังเกินไอ้น้องชาย
ไม่รู้ดิ ได้อาจจะเป็นรู้สึกไปเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปเข้ามาทำไมวะ
เฮ้ย
ว่ามันอาจจะเอาเรามาชนแน่เลย
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วมันขึ้นบันไดไม่ได้
นี่มันเสียงภายในพื้นที่นี่หว่า
เบรนแคนเฮีย
ขึ้นบันไดไม่ได้ด้วย
ไปครับไม่ได้
ชนเลยชนเลย
เอาเลย
เฮ้ย
อ้าวไปดับไปดับ
นั่นไงเหี้ยกูว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพามัวพามัว
หน้าขาวเลย
พระ พระกุ้งมาเจสตาพระกุ้งมาเจสตา
กูตาลายเลย
ฮัลโหล
เสียงอะไรวะ
อ่ะเหอะ อ่ะมืดมืดมืด เหี้ยอะไรเนี่ย เห็นไอ้นั่นตกใจหมดเลย
อะ
You are wake up from นั้น
ตกใจมึงอ่ะ
เฮ้ยประตูเปิดเอง
คุณตื่นจาก
โอ้ทวีเซอร์วิส
ไอ้น้าแม่ง ไอ้น้าแม่งเปิดประตูเลย
ฝันร้ายเอ้ย
เอ้า
ไอ้น้า
ไม่แตกเลยนะ รักษาของ
เสียงอะไรวะ
เออไม่รักษาของเลยถนอมของเขาหน่อย
เออ
เสียงเสียงแมลงวันแก
มันวันตัวน้อยเนี่ยนะ
ที่มันล้างตูดเลย ที่มันล้างตูดเลย
แมงวันตัวน้อย
เออเหี้ยแหละ
โอ้โหโอ้โห
ๆ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย <chuckles> มันกระ
ไม่เห็นเลย
ตรงกำแพงเมื่อกี้
พริบใส่กูอะ
มันชะโงกหน้าออกมา
กูบังเมื่อกี้กูบังมึงอยู่ไงนะ
มึงนี่มันแย่จริงๆเลยนะ
จะกุญแจแล้ว
เอ้าไปเจอตรงไหนเนี่ย
อะไรวะเนี่ยโนโฮป่า
โอเคมันเจออย่างเร็วเลยเจอทั้งค้อนเจอทั้งกุญแจอะไรอย่างก็เคยเล่นแล้ว
เออนั่นนายเจอกุญแจ
ว่าเคยเล่นแน่นอนเชื่อกู
เจอ คอนกูเจอแต่กูไม่เก็บเพราะกูนั่งปรับกราฟิกอยู่
ไปเลย Twin Service
โอ
อ้าวส้รุปมันคือกระตุกหรือไม่กระตุก
เอ้ยมันเดินช้าจังวะ
ทำไมมันเดินช้าเปล่ากูปรับสุดไงตอนแรกกูปรับแบบต่ำเว้ยแต่ตอนนี้กูปรับสุดแล้ว
เออ นะเดินช้าเราจะมี jump scare ไง
เฮ้ยก็สับสับสับได้ด้วย
อะไรอะ
สับสวิตช์หนึ่ง
เซลล์หนึ่งเซลล์สองเซลล์เม็ดเลือด
ไอ้นัทโอ้
ก็ปรับสุดอยู่ในไหน
นัทขโมยกลับบ้านขโมยกลับบ้าน
อะไรวะเคน
ไอ้เหี้ยปรับต่ำปรับสุดมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเมื่อกี้ตรงจอมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันเมื่อกี้มันให้เราเล่นเกม Free Fire ไง
ไปนัดไปขโมยกลับบ้านกันดีกว่า
อีกแล้วไอ้คลิปเคมีตัวอะไรพวกมึงเนี่ย
ขายได้ราคาแพงแน่นอนนะ
อ้าวเหรอ
แต่กูบอกว่านะโอซีถล่มนะโอซีนะครับไม่เจอกับมาฮี
แน่นอน ใช่ครับอย่าลืมไปทัวร์ลงเลยนะครับ
เจอเกม ทางแล้วเนี่ย
ไปเฮ้ย
อะไร
กูจะเยี่ยวแตกแล้วไอ้ไนท์ขอแป๊บนึง
สวัสดีครับ
เลิกเอาหน้ามาเล่นกล้องเราได้แล้วหน้าโคตรหน้าเออ โอ้โหช่องแบบนี้ ดูช่องดิ
มีไปอยู่ในเนมไหนวะมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
จำ
อ้าวแล้ว Free Fire
อะไรปีไฟ
อ้าว
เอ้ยมันไป
โอ้
เมื่อกี้จะ
แล้วอะไน
เอ้ย
ตามมันไปดิไอ้เหี้ยมันล็อกอ่ะ
มันคือใครวะไม่ได้อยากรู้ เอ้ยต้องเข้าห้องใต้หลังคาขึ้นไปยังไงไหนอ๋อเป็นปีนเอง
ไอ้มันเป็นประจำเดือนแล้วมันอาบ <chuckles> อ่างอาบน้ำเนี่ย
เอ้ยนี่ไงตามมาในท่อไปไงชนะขาดลอย
นัด นี่ข้างบนนัดบันได
เออ
โอ้
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปเลย
อ๋อ
ไปเลยครับ
พุทธอยแก
ไม่นำไปเองอ่ะ
มุดท่อไปล่อ
ขอนำนะครับขอนำนะครับผมเป็นคน
กูชอบไปรอดเธอ
ผมเป็นกล้องครับพี่นัทขอนำ
ใช่
โอ้ เราลงไปกัน
กูล่วงไปเป็นยังไงเนี่ย
น่าจะไม่เป็นไร
แค่ต้องไปเดินใหม่ ไม่อาจจะโดน jump scare ไปเลยไง
เออว่ะ
ลองลงไหม คอนเทนต์นี่นะคอนเทนต์
มึงเอาลงไปดิ
เออ คนดูอยากรู้
แล้วถ้ากูไม่ใช่ไอ้ตากล้องกูมาเดินด้านหน้าได้ไงต้องให้ไอ้เคนไม่ใช่เหรอ
นี่นะนะ
มานี่หลบหน่อยครับ
เออ ปกติตากล้องเดิน
ไปเลยเคน
พี่นัทหลบนะครับพี่ไนท์โอ้
ด้านหน้านี่
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นผี
เมนเพียบ ใครมาทำเมนไหมเนี่ย ใคร
ที่มันทำผิดกูว่าไม่ใช่เหม็นนั่นแหละกูว่ามันน่าจะกินซอสมะเขือเทศแล้วมันก็จะทำหกเนี่ยแล้วมันเหยียบแล้วมันก็เดินตามทางมา
เออ ใครมันกินมายองเนสเนี่ย
ฉันอยู่ด้านหลังนาย
ตัวนี้
ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย
นี่ไงเหี้ยโคตรเลย
โอ้นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยจอห์นอาบัคเคิลแน่เลย
เอ้ยกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้
เฮ้ยไม่ต้องกลัวนายจอห์นอาบัคเคิลมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ฉันจะมา
ผีเลย
ใช่
อ๋อ
เขาเรียกว่า
ทางนี้ก็แล้วกัน
พวกโรคจิต
เออ
โหเสียง
แบบนี้แหละ
ด้านหลังด้านหลัง
แบบนี้ควร
ด้านหลัง
เห็นแล้วทั้งสองทางเลย
อืม
เฮ้ยดาบไม่ใช่พวกไหว
เอ้ยประตูเปิดเอง
ไปเลยเคน กูได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยเคน
มันบอกว่าพวกเราต้องหาค้อนอ่ะ
เออ นั่นแมลงวันแล้ว
ไม่
สกปรกวะไม่ทำความสะอาดบ้าง
เฮ้ย มันไอ
เห็นใครไม่รู้อยู่ต้องหน้าต่างเมื่อกี้
เออ
ใช่เหรอ
เออใครไม่รู้อยู่
เห็น
เคนตาฝาดเคนตาฝาดแล้วน่าจะเป็นพวกขอลายเซ็น
อาจจะเป็น อาจจะเป็นไอ้นี่นะพี่คาซุยะไง
ใจเกเรนะ
เออ
พี่คาซู
อยู่ดีมันก็ดีมันหลอนแล้วมันก็เห็นตรงนั้นเป็นพี่คาซุยะไปเลย
หลอนใจเกเรนะ
พวกเราต้องหาค้อน
ไม่ใช่อะไรนะมึงอะ
นี่เดี๋ยว
ใช่ใช่
ไอเคนต้องไปดีเคนเป็นตากล้องอะ
ทำไม่เคยผิด
โอ
ทำไม่เคย
นี่ไงต้องไปฝั่ง
้ สวัสดีเจ้า โรชาโบ สวัสดี ร้านเอาไว้
เฮ้ยโหจับมือขอจับมือหนะครับเอ้ย
เอ้ยค้อนเอาค้อนมาเอา
เอา
นัสติวค้อนไป
ได้ค้อนมา
เอ้ย
ทุบ
ไป
นะไม่ใช่นะเออกลับไป
ทุบ
ที่เดิม
เอาทุบหน้าต่างเหรอ
ตะกล้องโฟกัสตะกล้องโฟกัส
หลอนคำพูดของไอ้นัทได้ยังไงต้องทุบทีวีเหรอ
โอ้ไม่นัดเปิด ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาทุบอะไรอะ
เอาทุบมาตรงนี้ทุบมาตรงนี้ทุบมาตรงนี้
ออกทูอ๋อนี่ไง
นัดผมจะเข้าไปใน
คอมีบายอยู่เนม
ผมจะขอบผมจะขอให้ขอบ
ไอ้เหี้ยเปิดได้ไหมไม่ได้
เสียงอะไรวิทยุเหรอ
เสียงวิทยุมันขำอ่ะ
โจ
ไม่มีความลบหลู่เลยอ่ะไอ้ไม่มีความ เคารพเลยอ่ะ มีแต่ความลบหลู่
ความลบ ความลบหลู่
พี่ต้องเปิดช่อง store room อันนี้ครับเสียงหัวใจ
เอ้ยจับมือจับมือ
โอ้ Home Sweet Home Gaming
โอ้โห อัศวินเวทมนต์ขอลายเซ็น
เขามาขอลายเซ็นเราอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้เขาจะกอดเราแล้วเว้ย
เอาไป
ใช่เมื่อกี้เขาต้องการความรักความอบอุ่น
อะไรเดี๋ยวมองไม่เห็นเหี้ยไฟดับไปเลย
เออ
ฮัลโหล
ทำไง
ฮั
โดนอุ้มแล้วมั้งเนี่ย
ลโหล
จำบอกว่าวะ
เอาไฟไม่เห็นมีเลยฮัลโหล
มา
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ย
ลดเสียง
มาทางนี้
โอ้
ถ้าพวกมึงน่าจะลดเสียงกันหมดแหละเดี๋ยวกูคนเดียวที่ไม่ลดเสียง
ในขณะที่พวกมึงกำลังไฟดับอ่ะมันก็มาล้อมมึงไว้หมดแล้วไง
ลดเสียง
มึงโดน
ว่าแล้ว
ได้กุญแจแล้วนะได้กุญแจแล้ว
มึงโดนมันใจเกเรเนี่ย
ไอ้นะมันจะกอดมันจะกอด
ก่อนไหนโอ้ bro
โอ้เย
I miss you bro
แล้วมันเรื่องมันจะนี่เปิดไว้เปิดห้องไหน
กลับไม่ได้ด้วยต้องเดินไป
อะไรวะเนี่ย ใคร อ๋อห้องเบสเมนต์
เอ้ยไง basement
อ๋อเข้ามาแล้ว ไอ้นายได้อยู่ basement
เอาแล้วนายอ่ะ
เอ้ยไปรับนายก่อนไปรับนายก่อนไปรับนายก่อน
room อ่ะ
ไปรับมานายดีกว่า
เปิดยังอ่ะเปิดยังอ่ะเปิดยังอ่ะ
อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ย
ไปแล้ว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 
มึงเดินมาหน้ามืดมากเลยอะนาย
นี่ไง
ไม่เราเห็นไนท์เดินชิดกำแพงอ่ะ
ไอ้นัท
เออไฟดับ
น่าเบื่อว่ะเดินไปเดินไปไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสน
เออตากล้อง
มองไม่เห็นเหี้ยเลยเดินไปไหนไม่ได้เนี่ย
ผี มันผีหนึ่งตัว โอ้
อ๋อ
ท่อระบายน้ำอีกแล้วเหรอ
เห็นแต่ เห็นแต่หัวเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างวะนี่ อีดนัทมันคืออีด
SCP โอ้ย
อีด Is เฮ้ยไอ้นัทกล่องแม่งดันได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปเอาไปด้วยเอาไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอรูปปั้นมันมา
ไหนรูปปั้นไหนวะ
อืม
ไกไม่หล่อนแหละ
ใช่เมื่อกี้มันหันมามองตอนที่นั้นเล่นถังอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรมานัดได้ยินเสียงอะไรมานัด
เฮ้ย โดนลาก
เอ้ยเอ้าโดนล้อมไปหมดแล้วเว้ยนายตอนเนี้ย
เรารอไปแล้วเอ้ยไอ้นี่ไง
นายไม่สามารถรอดนั่นแหละ
ฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์
หมาฮูนนะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
ราชาคน
เราเป็นคนดังอ่ะพวกเขาต้องขอลายเซ็นพวกเราเว้ย
ตูมันเปิดเองด้วยอะนาย
ปลอมเลยนะ ไฟเปิดเอง
โคตรดังเลยอะกูปรับไปแค่2ขีดเนี่ย แล้วปรับไปเต็มขีดอะเหมือนกูเอาลำโพงอันใหญ่ๆจ่อหูอะนาย
เนี่ย สุด
ไฟเปิดรัวครับจังหวะนี้
เพื่อเป็นเซเลบไง
โอเคน่าจะมีแหละ
โอ้เสียงโคตรดังเลย
สวัสดีครับ คุณเป็นใคร
ไอ้นะที่น้าถามว่าหัวหายไปไหนอ่ะที่น้าถามว่าตัวหายไปไหนอ่ะเนี่ยเมื่อกี้ตัวเลย
ไหนวะ Don't look back ห้ามมองด้านหลังนะ
วิ่ง ลงมาด้านหลังวิ่ง
วิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆไม่เห็นอะไรเห็นแต่มืด
แล้วเห็นอะไรไหมไหน
วิ่งไปเร็วอย่าหันมาลงด้านหลัง
ไม่ได้มองครับแต่ รู้สึกเสียวมาก
เดอะดอล็อกประตูล็อก
ล็อกประตูล็อก
เอานั่นอ่ะ
ๆกูเดินไปไหนแล้วอะ ทุกคน
มึงโดนผิด
กูโดน
จำสแกร์
เมื่อกี้ใครกรีดไหม
จบแล้ว
<laughs> ไกด์ไง
ขอบคุณที่เล่นเดทไอเดท
ไอ้ไกด์ก็โดนเหรอ
คนที่ก็กูอยู่กับไนท์กับเคนอ่ะ
อ้าวแล้วไฟมันเปิดอยู่ใช่ไหม
ไฟปิด
แต่ของกูมันมืดหมดเลยเว้ยมืดแปดด้าน
ก็มึงเดินคนละผิดมึงเดินผิดฝั่งเว้ยมึงเดินผิดฝั่ง
อ้าวเหรอ
เอาละครับผม
คนเรากับไนท์อะเดินถูกแล้วเว้ยเขาให้เดินไปทางที่สว่างก็ค่อยมาไอ้นี่เว้ยเป็นการ
เดี๋ยวนะ
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องกูวันไดแล้วก็ นับโอเซต
นับโอซี
หายตัว
บายบาย
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The roof is in my lap, yeah, I'm running for the cash.